จ่ายสูงสุด สี่พัน บาท กันเลยทีเดียว รับซื้อ หนึ่งบาทหลังวัดพระแก้ว ช่องพรชัยซื้อขายเหรียญ ซื้อจริง จ่ายจริง สวัสดีครับผมเจ้าของช่องพรชัยซื้อขายเหรียญกษาปณ์ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพรชัยซื้อขายเหรียญเนาะก็ต้องบอกว่าช่องของพรชัย เอฟ ซี ฮะถูกสร้างมาเพื่อเป็นช่องที่ ประกาศรับซื้อเหรียญแล้วอนาคตก็จะเป็นช่องที่ จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญด้วย ครับ เอฟ ซี ฮะก็เดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะฮะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆช่องพรชัยซื้อขายเหรียญเนี่ยจะมาประกาศตามหาประกาศรับซื้อ เกี่ยวกับเหรียญ หนึ่งบาท หมุนเวียนหรือว่าหนึ่งบาทด้านหลังวัดพระแก้วนั่นเอง เอฟ ซี ฮะก็ดูกันแค่คร่าวๆนะฮะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆจะได้ไม่ต้องยืดเยื้อจนเกินไปนะ ก็ เอฟ ซี ฮะก่อนเข้าดูเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วที่มีราคาสูงถึงเหรียญละ สี่พัน บาท ที่ช่องของพรชัยประกาศรับซื้อไปนั้น ช่องพรชัยฝากสักนิดหนึ่งฮะ น้อยอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ฮะ เอฟ ซี ท่านใดนักสะสมท่านใดนะที่มี เหรียญ หนึ่งบาท หมุนเวียนด้านหลังวัดพระแก้วนะฮะอืม เหรียญหมุนเวียนหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะฮะ เป็นเหรียญที่ต้องบอกว่า ผลิตออกมาสองบล็อกนะฮะ ผลิตออกมาสองบล็อก จะมีทั้งบล็อกพระเศียรใหญ่หาง่าย แล้วก็บล็อกพระเศียรเล็ก หายาก แน่นอน เอฟ ซี ฮะเมื่อมีถึงสองบล็อกต้องมีบล็อกหนึ่งละหาง่ายราคาไม่แพงแล้วก็มีอีกบล็อกหนึ่ง หายากราคาแพง เอฟ ซี เหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วนะฮะลองสังเกตดูให้ดีนะฮะถ้าเป็นรูปแบบพระเศียร เล็กนะฮะถ้าเป็นรูปแบบพระเศียรเล็กต้องบอกว่าเป็นบล็อกหายากนะฮะเป็นบล็อกหายากเป็นบล็อกที่ผลิตออกมาในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านั่นแหละเพียงแต่ว่าผลิตและปล่อยสู่ระบบหมุนเวียนเพียงระยะเวลาอันสั้นมากนะฮะ คล้ายๆว่าปล่อยสู่ระบบหมุนเวียนแล้วเก็บคืนคลังทันทีนะฮะก็ มีหลุดออกมาอยู่ในระบบหมุนเวียนแล้วก็อยู่กับส่วนใหญ่ก็ตอนนี้จะอยู่กับมือนักสะสมนะฮะเพราะว่านักสะสมหลายคนหลายท่านรู้ว่าเป็นเหรียญที่หลุดออกมาน้อย ต้องบอกว่าผลิตออกมาน้อยนั่นแหละ เอฟ ซี นะฮะส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับมือนักสะสมระดับมืออาชีพครับ เอฟ ซี เดี๋ยวนักสะสมท่านใดนะฮะที่มีเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรเล็ก สังเกตดูให้ดีนะฮะรูปแบบพระเศียรเล็กเท่านั้นถ้าไม่ผ่านการใช้งานเลยช่องพรชัยรับซื้อให้ราคาสูงถึงเหรียญละ สี่พัน บาท นะฮะถ้าผ่านการใช้งานแล้วสมบูรณ์ราคาก็เริ่มต้นกันที่หลักพัน นะฮะถ้าสวยขึ้นมาจะจัดก็มาตกลงราคากันผ่านการใช้งานนะจะเป็น สองพัน จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน สามพัน ไหมเดี๋ยวเรามาตกลงราคากันตามสภาพผิวของเหรียญนะฮะ ย้ำนะฮะต้องเป็นหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรเล็กเท่านั้นนะฮะที่ เหรียญละ สี่พัน บาทสูงสุดไม่ผ่านใช้นะฮะส่วน รูปแบบพระเศียรใหญ่นั้นยังไม่มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญโอเคเนาะดูให้ดี เอฟ ซี ฮะใครที่มีนะฮะรูปแบบพระเศียรเล็ก สามารถส่งรูปเหรียญของท่านนั้นมาตรวจสอบประเมินราคานะฮะให้แอดมินช่องของพรชัยนั้นให้ประเมินราคาให้นะฮะช่องทางการติดต่อส่งรูปเหรียญมาประเมินราคาส่งมาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สี่ หรือไม่ก็ใคร ยังไม่เข้าใจเลยไง เอส ก็สามารถใช้เบอร์โทรใช้เบอร์เดียวกันนะฮะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สี่ นะฮะติดต่อสอบถามกับแอดมินช่องของพรชัยได้เลยนะฮะ ก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆมาประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดพระแก้วรูปแบบพระเศียรเล็ก ต้องบอกว่าช่องของพรชัย เอฟ ซี ซื้อจริงจ่ายจริงสงสัยอะไรยังไงให้ติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรได้เลยอย่าลืมนะใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรเล็กฮะหลังวัดพระแก้วปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าอย่าลืมส่งรูปเหรียญตรวจสอบประเมินราคานะฮะ ดีรับประเมินราคาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดอาโทษทีนะช่องพรชัยนะฮะ ประเมินราคาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องทำใบประกันไม่ต้องจองบัตรคิวไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะฮะเพียงแต่เพิ่ม ไอ ดี ไลน์ แล้วถ่ายรูปเหรียญของท่านผ่านมาทาง ไอ ดี ไลน์ นะฮะรอคิวแอดมินช่องพรชัยประเมินราคาให้ คลิปหน้าพบเจอกันใหม่ฮะ คลิปนี้ซื้อจริงๆสวยสุดไม่ผ่านใช้เหรียญละ สี่พัน บาทกันเลยทีเดียวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ ผมพรชัยซื้อขายเหรียญ สวัสดีครับ